สวัสดีค่ะทุกท่าน ตุ๊กรายงานสดจากหน้าแปลงคลองสิบ กมเจ็ดนะคะ หนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ อยู่เลียบคลองสิบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือคลองสิบนะคะ เราอยู่ที่แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่สามไร่ค่ะ เสนอขายราคาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสดๆหน้าแปลงนะคะ อยู่ติดถนนปทสามศูนย์สองเจ็ดนะคะ ช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดค่ะ อยู่ห่างจากธัญบุรีนะคะ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้านะคะ หรือถนนรังสิตนครนายกนะคะ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ติดถนนอีกด้านด้วยนะคะ ถนนนี้ทำใหม่เลยค่ะ แปลงนี้นะคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ ถนนแปลงนี้เพิ่งทำใหม่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ โครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลหนองเสือนะคะ ก่อสร้างถนนลูกรังนะคะ ซอยเทศบาล สิบเอ็ดทับสิบสอง นะคะ หรือซอยเจริญทรัพย์นะคะ หมู่ที่ห้านะคะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ลักษณะงานนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ก่อสร้างถนนลูกรังนะคะ ความยาว เก้าร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ กว้าง สาม เมตร หนา ศูนย์จุดสองห้า เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ คือถนนเส้นนี้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินค่ะ พื้นที่สวยงามค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศ แปลงนี้นะคะเสนอขายเงินสดนะคะ ราคา แปดล้านสี่แสนบาทค่ะ เนี่ยค่ะ ติดถนนสองด้านนะคะ นี่เป็นถนนด้านข้างแปลงที่ดินนะคะ และด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ เส้น สามศูนย์สองเจ็ด นะคะ ปทสามศูนย์สองเจ็ด นะคะ แปลงนี้ทำธุรกิจได้นะคะ เนี่ยค่ะ จะสร้างที่พักอาศัยหรือประกอบธุรกิจใดๆนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้า สองสองหนึ่ง หกสองแปดเก้า ค่ะ แปลงนี้โฉนดพร้อมโอนนะคะ โฉนดใบเดียวค่ะ โฉนดคุดแดงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบแปลงนี้นะคะ รีบติดต่อหาตุ๊กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นที่สวยงามค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การซื้อเก็บไว้อย่างยิ่งค่ะ หรือจะซื้อเพื่อการทำธุรกิจนะคะ ก็ติดต่อนัดชมที่ดิน ติดต่อซื้อที่ดินกับตุ๊กได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ และพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ